โปรดกรุณาเพราะฉันมีสิ่งเดียวคือเธอ เจอเธอทุกทุกเวลา รักฉันจริงหรือเปล่าคิดถึงฉันหรือเปล่าโปรดจงรีบกลับมา ถ้าเธอรักฉันอยู่ถ้าคิดถึงฉันอยู่ ให้เธอรีบกลับมา
ถ้าเธอรักฉันจริงอย่าทิ้งน้องนะ
รักเธอจะปะน่ารักไหมพี่เชฟสเลน
เชฟบ้าบ้า
โอ้สูสีจริงๆครับ โอ้สีแดงเขาก็ยังกล้าเชียร์เนาะ <laughs> พอกันทั้งโค้ชทั้งลูกทีมกลับมาครับกลับมาจะได้ไม่ต้องอายเยอะกลับมาครับ แม่มีบ้าตอนท้ายด้วยนะสีน้ำเงินครับหนึ่งคะแนน